หลังจากคลิปที่แล้วนะครับที่การบ้านสามวันแตกนะครับ คนในทีมก็ตัดสินใจ ย้ายเซิร์ฟนะครับ ลงมากันเซิร์ฟใหม่ ลงมาก็ฟาร์มปืนกันได้คนละกระบอกสองกระบอก มีเงินเกิดนิดหน่อยนะครับ สกง skill ก็ไม่ได้ปั๊มกันเลย คนในทีมก็ ไปเห็น กิจกรรมเซิร์ฟที่แอดมินจัดไว้นะครับ เป็นกิจกรรมยึดธง ในโบสถ์ ซี สี่ นะครับ ยึดให้ได้ สี่สิบห้า นาทีประตูโบสถ์จะเปิดนะครับ แล้วก็เข้าไปขนของเองด้วย ก็ลำบากลำบนก็น่าดูนะครับ ทีมผมก็เลยแบบ ลองเล่นกันดู
พี่น่าดักตรงหมู่บ้านไว้เลย
ครับรอฟังเสียงอยู่
ไอ้พุ่มใหญ่เนี่ยเหรอ
อะไรอ่ะ
ไม่อยู่ในพุ่มเลย อยู่นี่เลย อยู่ข้างในกำแพงอ่ะ
โล่งๆเลย
อ๋อไอ้ ธงเหรอ
อ๋อไอ้เหี้ยนี่
เฮ้ยมีคนมามีคนมาทาง E วิ่งวิ่งไปทาง
ตรงไหน
อี เอส แล้ว ของหมู่บ้านไกลอยู่ผมกูไม่มีสโคป
อะไรนะปล่อยปล่อยมันวิ่งแต่มันก็เข้ามา
ฟังมา
ตัวเต็มนะ
ระวังนะพี่โดดเข้าไปธงมีเคมออยู่นะ
สิบสี่นาที คุมไว้ ไปเข้าใกล้
เฮ้ยปืนพี่อยู่ไหนวะ
ไว้ดอก
ไอ้ ไอ้เหี้ยปืนหายเนี่ย
วิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว
วิ่งใกล้โบสถ์บอกผม
แล้วน้องเอาปืนไว้ เอ ที วี ยังอ่ะ
อะไรแล้ว
เดี๋ยวให้พี่พี่
เออ
นุเอาปืน เอ ที วี มาก่อนก็ได้
เออเดี๋ยวพี่ไปเอา เหี้ย
หาไม่เจอ
ไอ้เหี้ยระเบิด
ตายตายหมอยลำคัน
โอเค ฮะ
เดินเอาปืน
ว่านผิดปะวะ
หมวยลำเคนหมวยหมวยมันชื่อหมวยลำเคนพี่
ใส่ เอ ที วีไปก่อนอ่ะ
พี่ละโอไปพี่ไม่ต้องลงไปเก็บเดี๋ยวผมเก็บเอง
เก็บแล้วเก็บแล้วเก็บแล้ว
อ่า
ชื่อหมอยหมอยอะไรก็ไม่รู้
เอ ทีวีมายัง
หมวยหมวยลำเคน
เอ้ยเมื่อกี้ธงมีใครกดคืนยัง
ยังยังไม่ได้ดูแป๊บนึงกำลังจะดู เอาปืนเก็บอยู่
ที่เหยียบเหยียบตรงแล้วเอ ธงออกไปแล้วลูกหนึ่งอะ
<laughs> ชิบหายแล้วผมกะเก็บตรงๆไว้
แถวพี่แถวพี่แถวพี่ซีซ่านะซีซ่า
ถนนเหรอ
วิ่งอ้อมหลังบ้านแล้วเปิดประตูแล้ว search อะไรอยู่ก็ไม่รู้
ตรงไหนวะนะ
ตายหำ
ไว้ ปืนอยู่ในรถนะพี่
ไปไป ไปดูธงไปดูธง
อ่าอ่า เหนื่อยแป๊บนึง ดิเขาใช้แรงงานผมเลยอะพี่
ถ้าตนุหันเข้าหาผมอะเสียงมันอยู่ฝั่งซ้ายผมนิดเดียวห่างไม่เกินห้าสิบเมตร
ผมกะแบบ เป็น กะเป็นคนแปลกใหม่ของแย่
วิ่งแล้ว วิ่งกลับมา ทางหน้าตึก เปิดประตูเข้ามาหาผม
โอเคครับผมไปเติม
ตายแต่ผมจะตายว่ะ
ฟินิกซ์กดชื่อฟินิกซ์เผื่อเผื่อเผื่อ
บอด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 
ช่วยไม่ได้
ไม่ไม่บอทสองตัวไม่ใช่เหรอเผื่อไอ้บอทฟินิกซ์มันส่งไง
บอดบอด
หายแล้วกดผิด
เฮ้ยมีตัวอีกตัว อะไร
พี่
เข้ามาช่วยพี่ตึกได้
ไปกดจีปาระเบิดเฉยเลยมือ
พี่ที่ผมพี่รอก่อนนะ ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วห้าสิบเปอร์เซ็นต์ละ วิ่งไปโคตรเหนื่อยเลย
อืมสองสี่เก้า
เลย
ชื่อตนุหาย
บอทมันตัวไหนวะ
สองตัวมีไพเซเนอร์บอทกับบอทมันเอง
โอ้ ตรงที่ยายมีปืนปะ
มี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 
ยู เค ไหมไอ้นี่มันตี้ต่างประเทศนะ
ของเราอะไร กุญแจล็อกไงอะไรวะ
เย้ยมันมันไม่วาร์ปกูเข้าเอาโพสว่ะ
บ้านพี่สองคน
เออ มีเมื่อกี้มีตัววิ่ง
หา หาอะไรล็อก เอาไอ้โบสถ์ก่อนได้ป่ะ
เดี๋ยว
บทมันล็อกอยู่แล้วอะพี่
บอทมันล็อกอยู่แล้วพี่
เออ อืม
เข้ามาเข้ามาในบ้านสองคนแล้ว น่าจะเข้ามาว่ะพี่
ล้อมธงล้อมธง
ทิเก็ตเลย
ไม่ได้ของผู้เล่นใหม่ไม่มีเงินไปเลยเนี่ย
ตั้งหาแอดดิพี่แอดมันเอาให้
เนี่ยมันไม่ยอมให้ ที่มันก็บอกมันทิ้งนะ
มันบอกว่ามันจะคืนให้
ดีไลน์ด้วย อืม
เอาเห็ดมาให้กูอีกใช่ไหม
อาจารย์แล้วนะ
เห็ด
พี่ดักประตูไว้เลยพี่
อ๋อบอทมันทำงานแล้วบอกให้กดใหม่
ตายสอง
โอเคโอเคโอ้
สวยสวยสวย เอาก่อน
แถวแถวตึกผมอ่ะ
โอเคโอเค มีตัวอยู่รอบนอกอะผมเข้าไปตึกพี่ไม่ได้เนี่ย
ใช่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  ตายตายอารมณ์เจาะอยู่ตรงข้ามตึกตายบนชั้นสอง
กระโดดไปเอารถด้วยนะ
อ่าเดี๋ยวพี่
นะ
อุ้ยตรงกู มาแล้วมาแล้วตรงกูเลย
ใช่มันอยู่ไหน
นี่ตรงกูตรงกู
ไอ้มันวิ่งชาร์จ
เนี่ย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  เนี่ยยิง
ให้ผม
มัน
กลับบ้าน
อืมเอาแล้วกลับบ้านได้เลย เดี๋ยวผมกระโดดไปเอา เอ ที วี อีกคันหนึ่งก่อน
เล็กรถถึง
โอ้โหไม่ตาย
แล้วก็ยังยังยังเฉยเฉยนั่ง
หนักเจ็บหนัก ไม่ตายไม่ตาย
นะ
ไม่ตายวะศพเหรอ
อ้าว
เอาตายตายอารมณ์เจาะตายแล้ว มันเป็นมันเป็นศพเว้ยที่ยิงไปอ่ะวิ่งก็ตกใจยิงอะไรวะ
โอ้ยทุ่มโดดวิญญาณเลย
เอาแล้วทีมกูตายหาหมดเลยฮะ
หลัง
เออโดนดัก
เกิดแล้วกูเกิดแล้ว
เอาเลยเอามาเลยเอามาเลยเอามาเลย
พุ่ม
เสร็จแล้วหมดแล้วแล้วจะยิงเล่นต่อก็เอาเลย
จริงเล่นต่อก็ได้นะมีมีปืนอยู่
มีปืนอยู่ในในเอ
ในในเนี่ยลงรถอะ
ที วี อ่ะ เอ ที วี กับลงรถอ่ะ
ปืนเอาล็อกใส่ไว้อยู่อะ
เจอแต่ในหมู่บ้านว่ะไอ้เหี้ย
โอ้ย
ปืนอยู่ในหมู่บ้าน
คนไอ้เหี้ยอยู่ในหมู่บ้านเห็นหัวโล้นๆเลยตัวละครใหม่เนี่ย
ผมเห็นบาเชนเต้อะไรเหี้ยเต็มวิ่งเต็มเลยเหี้ยแล้วก็โดนพุ่มยิงตายกำลังจะยิง
โจโจโจเก็บปืนเร็วๆมันโดดล้มตรงนี้โจ
ไหน
นี่ตรงกูนี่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 ชื่อนี่เห็นไหมนี่ เนี่ยหันหน้าเนี่ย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 
โอ้ยมีตัวอะไรวะเนี่ย
มันหมอบไอ้เหี้ยโจ
อะไรวะ ผมตายก่อนแล้วพี่
โถ่
มีตัวอื่น
ไม่ละ
โอ้โหตายตัดวิ่งออกมาตายเลย
โอ้โห โอ้โห
ปืนเต็มกระเป๋าเลย
อ่ะหลุดแล้ว
เสียแรงที่เสียสละชีวิตไป
โอ้โห หลังแรกก็
หมดแล้ว เอ เคเอ
โอ้โห
เค หมดแล้ว เอ เค สองลัง
อ่า
อา ฮ่า
อ่า อ่า
กิจกรรมแรกอาฮ่าพร้อมเลดอาฮ่า
อ่า อ่าพร้อมพร้อมมากโอ้ยโอ้
อ่าอ่าลงเซิร์ฟมาวันแรกเดือนละเกิน
ผมจะเกาะเต็มเลย
อ่า จากที่ชวนเมื่อกี้ผมให้อภัยแล้วกันพี่จ๊อบ
เออเออ
อ่า
อ๋อเออมาต่อยฉันนะ